ทางด้านผู้ประกอบการท่องเที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรีมีความพร้อมมากน้อยเพียงใดคะ
คือผู้ประกอบการท่องเที่ยวของเราเนี่ย เราพูดถึงผู้ประกอบการท่องเที่ยวมันจะมีหลายแขนงมีทั้งที่พักมีทั้งร้านของฝากมีทั้งร้านอาหารนะฮะมันอยู่ในรวมกันไปหมดซึ่งความพร้อมที่เราจะรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ที่จะ ดำเนินเปิดเมือง ในอนาคตเนี่ย บุคลากรด้านการท่องเที่ยวทุกแขนงนะครับก็ได้รับวัคซีนครบโดสกันหมดแล้วซึ่ง ขณะนี้เนี่ย ในสถานประกอบการที่วันนี้มารับได้40สถานประกอบการเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย อีกประมาณ เป็นร้อยนะครับที่ครบโดสแล้วแต่ว่าบังเอิญ ลงรายชื่อไม่ทันหรือลง register ไม่ทัน ความพร้อมของผู้ประกอบการด้านท่องเที่ยวนะครับเราเตรียมความพร้อมไม่ว่าจะด้านมาตรการด้านสาธารณสุข เราเตรียมความพร้อมในด้านตัวเราเองที่เราจะรับนักท่องเที่ยวคือทั้งสองด้านนะครับนักท่องเที่ยวเขาก็ กลัว เราก็กลัวเหมือนกันเราอยู่กับที่เนี่ยเราเข้าใจว่ายังไงเนี่ย เราก็ปลอดภัย เขาเองเขามาเขาก็คิดว่าเขาต้องการความปลอดภัยฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเตรียมความพร้อมก็คือหนึ่ง เรามาตรการที่ในการรับนักท่องเที่ยวเนี่ย ในเรื่องของวัคซีนเราครบแล้วเรารู้แล้ววัคซีนครบแล้ว เราได้ชาพัดแล้วแต่การป้องกันทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นที่พักร้านอาหารเนี่ยเรามีมาตรการตามหลักที่สาธารณสุขเขากำหนดเลยไม่ว่าจะเป็นเจลล้างมือแอลกอฮอล์มีระยะห่าง มี หรือว่าการเสิร์ฟอาหารอะไรหรือว่าการ พนักงานเสิร์ฟตามร้านอาหารเนี่ยเราจะไม่มีการ เสิร์ฟให้บริการตนเองเพราะว่าเราคิดเพราะว่ามันเป็นมาตรการที่ว่าป้องกันต่างคนต่างคนต่างกลัวต่างคนต่างป้องกันกันเองนะครับในส่วนของร้านอาหารส่วนของที่พักโรงแรมเนี่ย เขาจะมีการฉีดฆ่าเชื้อ ทุกๆสัปดาห์ หรือว่าห้องเว้นห้องครับก็คือลักษณะที่ว่า วันนี้มีลูกค้าพัก พรุ่งนี้เว้นไว้ทำความสะอาดแล้วมะรืนก็รับต่อนี่คือมาตรการที่เรารองรับนักท่องเที่ยวเพื่อให้นักท่องเที่ยวมั่นใจ แล้วในส่วนของการ มาตรการของสาธารณสุขต่างๆเนี่ย ทุกกระบวนการใน การที่ว่าจะ save ตัวเรา save นักท่องเที่ยวเนี่ย เราทำทุกรูปแบบ